งานสอบสวนสภ.คลองลึกจังหวัดสระแก้ว ก็ได้ทำสำนวนสั่งไม่ฟ้อง สิบสี่ แรงงานชาวกัมพูชาที่ถูกจับกุม ข้อหามีและก็ใช้รอยตราประทับปลอม โดยพนักงานสอบสวนสภ.คลองลึก ก็นำแรงงานทั้งหมดออกมาจากเรือนจำจังหวัดสระแก้ว ก่อนที่จะทำสำนวนสั่งไม่ฟ้องค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ได้นำตัวของแรงงานชาวกัมพูชาทั้ง สิบสี่ คน ไปส่งให้กับตม.สระแก้วรับไปดำรับไปดำเนินการทำประวัติก่อนจะผลักดันกลับสู่ประเทศกัมพูชาที่แดนพรมแดนด่านพรมแดนอรัญญประเทศค่ะ โดยทางตม.สระแก้วก็นำรถลูกกรงรับ สิบสี่ แรงงานชาวกัมพูชากลับประเทศไป ในขณะที่บริเวณวงเวียนปอยเปตฝั่งกัมพูชาไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าถ่ายภาพ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ของกัมพูชา แล้วก็นายทหารระดับสูงเดินทางมารอรับเมื่อมาถึงด่านปอยเปตก็มีทั้งพ่อแม่ แล้วก็ญาติพี่น้องของแรงงานชาวกัมพูชาทั้ง สิบสี่ คนมายืนรอรับอยู่ด้วย ซึ่งต่างก็โผเข้ากอดกันอย่างดีใจ หลังจากที่ได้รับอิสรภาพจากประเทศไทย บางครอบครัวนั้นถึงกับร้องไห้ โดยมีประชาชนชาวกัมพูชาที่ให้ความสนใจเดินทางมาร่วมมุงดูกันเป็นจำนวนมากด้วยค่ะ ในขณะที่ที่